แซ่บๆเลย จุงกาสวัสดีค่ะ วันนี้โป้งเหน่งจะพามาทำเมนูตำมะละกอตำบักฮุงโบะละฮองตำมะละกอตำบักฮุง <laughs> คือกันนั่นเลยค่ะพี่น้อง วันนี้จะตำมะละกอให้ป้าหน่อยกินนะจ๊ะ ป้าหน่อยพริกกี่เม็ดดี เอาแบบป้าหน่อยว่าเอาแบบแซ่บๆหน่อยเผ็ดๆหน่อยโอ้โห ทุกคน20 เม็ดนะคะเนี่ย พริก20 เม็ดโอเคไหมคะ20 เม็ดนะคะ แต่มะละกอแค่นี้เอง พวกนี้ใส่พริกขาวด้วยดีกว่า กระเทียมจะใส่หมดเลย วันนี้จะเอาแบบนัวๆแซ่บๆไปเลยนะจ๊ะ โบะละฮอง ตำบักฮุง ตำมะละกอส้มตำอุ้ยมันก็คือกันนั่นแหละจ้าพี่น้อง มะเขือเทศ วันนี้จะใส่สัก2 ลูกนะคะมะเขือเยอะ ตามชอบเลยนะคะชอบมากชอบน้อยเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะเลย พวกนี้ก็จะตามสไตล์พวกนี้นี่แหละค่ะ น้ำ มะขาม เอาน้ำไม่เยอะดีกว่าจะได้คลุกคลิกคลุกคลิก ขาดไม่ได้เลย ปลาแดก ไตรไป ปลาแดก จ้ะ นัวนัว น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวค่อยเติมอีกได้ ผงนัวขาดบ่ได้นะจ๊ะผงนัว
ใส่อีก
ใส่อีกบอเว้ยป้าหน่อยบอกว่าใส่อีกอะตามสั่งนะจ๊ะวันนี้ตามสั่ง ป้าหน่อย ตามสั่งเลยวันนี้ตามใจป้าหน่อยอะ น้ำตาลเดี๋ยวค่อยเติมดีกว่าเนาะน้ำตาลแค่นี้ก่อนหวานมาก ดูน้ำสิคะทุกคน มันจะแซ่บเลยแหละเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะคะ ใช่มะละกอน้อยไม่เยอะ เราจะเอาแบบเครื่องเยอะหน่อยนะคะมะละกอไม่เยอะวันนี้ ตำปลาร้าตำปลาร้าซื่อๆตำปลาร้าซื่อๆไม่มีปูนะจ๊ะ เรามีแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นนะคะทุกคน ตำปลาร้าซื่อๆ นี่ ตำปลาร้าซื่อๆ อุ้ยป้าหน่อยหอมมากเลยหอมปลาแดกมากเลยทุกคนอุ้ยน้ำลายไหลเลย
เอาซิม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 
ซิมซิมซิม ว้ายซิมซิม ชิมก่อนไหม
อืม
ป้าหน่อยชิมไหม
อืมชิมละ
โอ้โห ดูสิคะแบบ ดูสิคะทุกคน เดี๋ยวพวกนี้จะชิม
ซิมคำใหญ่เลย
อ่ะว้ายป้าหน่อยว่า
ซิมคำใหญ่เลย แซ่บบ่แซ่บ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อ่ะเดี๋ยวนี่เอาก่อนดีกว่า
เออก็ถือ
ดูน้ำขลุกขลิกมากเลยนะคะวันนี้ มื้อเว้นของเรามื้อเว้นของเรานะคะของพวกเหน่ง อร่อย เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก
อ่ะเทตัก
อร่อยมากเลยค่ะ
มาตัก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 
โอเค วันนี้แบบว่าเครื่องเคียงนี่คือแบบ แน่นๆเลยนะคะทุกคน แน่นๆเลยนะคะทุกคน ขอหน่อย วันนี้สุดยอด
นี่ขนมจีนนี่บ่ใส่น้ำติ
เอาใส่จะใส่ มีชอบถั่วลิสงนะคะตรงนี้ชอบถั่วลิสงแล้วแต่ตามชอบนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้ ถั่วลิสง แซ่บๆ ขนมจีน ขนมจีนโปะนะคะแซ่บๆเฮ้ย เครื่องเคียงเยอะมากนะคะวันนี้แซ่บๆเลยนะคะ แซ่บๆทุกคน วันนี้มีผักบุ้งอย่างเดียวนะคะผักบุ้งที่สวน ผักบุ้งที่สวน มาจ้าตำบักฮุงโบะละฮองตำบักฮุงส้มตำถือกันนั่นเลยจ้า ตำเสร็จแล้วมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ส้มตำแซ่บๆวันนี้แบบแซ่บๆนัวๆมากเลยนะคะทุกคน ว้าวเครื่องเคียงเพียบ วันนี้ป้องเหน่งมีอะไรนะป้าหน่อยหูหมู <laughs> มีไข่ต้มผักบุ้งวันนี้ที่เตรียมมาได้นะคะมีแค่ผักบุ้งอย่างเดียว มาจ้ามาจ้าแซ่บๆจ้า มื้อเวนวันหยุดนะคะมื้อเวนวันหยุดแซ่บๆ อร่อย อร่อยแซ่บๆค่ะ ก็ยังว่าใช้มือดีกว่า ใช้มือกินไข่ต้ม ไข่ต้มแซ่บๆ ใช้มือด้วยขออนุญาต ใช้มือด้วยใช้ช้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ อร่อย จะบอกว่าผักบุ้งที่สวนเราอะค่ะ แซ่บๆ โมโหบละฮองบละฮอง บละฮองตำปลาร้าบ่แม่นตำปูปลาร้าตำปลาร้าซื่อๆ แซ่บเลยแซ่บๆเลยทุกคน วันนี้แบบโหแบบ เผ็ด จี๊ดจ๊าด สว่างเลยนะคะวันนี้ ป้าหน่อยเจอลูกโดด สลบ เจอลูกโดดนะคะเมื่อกี้ <laughs> เอาแบบ เป็นบ้านนะคะไม่ได้ใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆ ไหนๆก็ใช้มือแล้วเนาะใช้มือต่อดีกว่าเนาะทุกคน โมโหบละฮองทางไงตรัง อร่อย ปลาร้านัวมากเลยนะคะแซ่บๆเลยนะคะ กินแบบแตะจมูก ค่ะ ผักบุ้งที่สวนเราเอง ป้าหน่อยเก็บมาเมื่อเช้า อร่อย อร่อยค่ะ จะบอกว่าเผ็ดมากน้ำตาพวกนี้ ตำเองซับเองเผ็ดเองค่ะ เพื่อน เพื่อนเห็นไหม เป็นไงชอบ ส้มตำ แซ่บๆเลยนะคะวันนี้ ต้องใช้สองมือแล้วแหละพวกนี้ ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อย่าถือสาเด้อ อย่าถือสาเด็กบ้านๆ เด็กโสกราว จะมีโสกราวนะ อู้ จะไงนะ สมพอแต่ทำไมคุณแม่ก็ชอบทานแบบนี้ คุณแม่ชอบทานมือนะคะ ขนมจีน แซ่บๆเลยนะคะ นัวๆ แซ่บๆ อร่อย แซ่บ อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ ขออภัย ขออภัย FC ขออภัย อร่อย ไข่ อร่อยมากค่ะ ตอนนี้เต็มปากว่าไงละ ขออนุญาตวางก่อน มะเขือเทศ วันนี้พวกนี้ตำน้อยไปหน่อยเนี่ย ส้มตำอะ ตำน้อยไปหน่อย โอ้โห บัวละฮอง มากินส้มตำมื้อเว็นนำกันได้จ้า อร่อย อุ๊ย ชอบ หิวน้ำแล้วป้าหน่อย ขออนุญาตทานน้ำค่ะ แซ่บ อิ่ม มื้อง่ายๆนะคะ เป็นมื้อง่ายๆทำทานเองได้ แซ่บๆเลยนะคะแซ่บๆเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้อุ้ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ ค่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์รับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้โปงเหน่งโปหน่อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะจุงกะสวัสดีค่ะ